ถ้าทำไปบ่นไป สิ่งที่จะได้รับก็คือปัญหาอุปสรรค ความเครียดความทุกข์ งานก็หนักอยู่แล้ว จิตก็ยังตก ใจก็ยังเหนื่อย บ่นก็บ่นพี่น้องคิดดูว่าสภาพมันจะเป็นยังไง แต่งานหนัก เครียดก็เครียด แต่ยังมีความหวัง แต่ยังมีพลัง แต่ยังมีความสุขได้ นี่มันยอดคนจริงๆ นี่มันสุดยอดจริงๆนะพี่น้องครับ เห็นไหมครับว่า แค่เราคิดเราก็มีความสุขแล้ว แค่เราคิดเราก็มีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้น จงหาความสุขในทุกๆมิติของชีวิตให้ได้ ถ้ามันหาไม่เจอ เสกมันลงไป ทิปมันลงไป ปักมันลงไป เสกมันลงไป เสกมันขึ้นมา แล้วพี่น้องจะเจอมิติใหม่ของชีวิต โอ้โห ขี่แพงมากเลย วันนี้ขี่แพงมากเลย ตื่นมาตอนเช้าได้นั่งสมาธิมีความสุขมากค่ะ เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากๆครับท่านมันนี่ครับ เพราะฉะนั้น ใส่ความสุข หาไม่เจอเสกมันขึ้นมา แล้วใส่มันลงไปในงานที่เราทำนะครับ มีความสุข เพราะความสุขมันคือจักรวาล มันคือโลก มันคือความสำเร็จ มันคือความอิ่มเอมใจ ความรวยบางครั้งรวยไม่มีความสุขก็มีนะครับ ความสำเร็จบางครั้งไม่มีความสุขก็มีนะครับ สำเร็จมาด้วยการแบบโอ้โห เราจะเห็นว่าความสำเร็จแบบว่างเปล่า เคยได้ยินไหมความสำเร็จแบบว่างเปล่า สำเร็จครอบครัวพัง สำเร็จแลกมาด้วยสุขภาพพัง สำเร็จแลกมาด้วยการฆ่าเพื่อน <laughs> สำเร็จแลกมาด้วยการฆ่าลูกน้อง สำเร็จแลกมาด้วยการใช้กลยุทธ์ที่ไม่ถูกต้องเนี่ย